เข้มฐิสา มีใจให้กันหรือไม่อย่างไร
อ๋อจะไปรู้ได้ไงครับ
ไม่รู้แล้วก็ต้องวิเคราะห์ไง
อ่าแล้วอาจารย์จะวิเคราะห์ไงอ่ะ
วิเคราะห์แล้วจริงไม่จริงก็ว่าอีกทีหนึ่งไง
อ่าอ่าว่ามาว่ามา
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
ครับ
นี่ผมไปเจออันหนึ่งแต่นี่เก่าแล้วล่ะ
อ่าครับผม
มีความคิดเห็นครับ
ครับ
อ่าพี่สาเขียนว่าสาวว่างๆอยู่ว่างๆรอคนมาอยู่ข้างๆนะคะ
อ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า นิ้วนวลนิ้วนวล
นิ้วนวลนิ้วนวลมากเลย
ที่จัดรายการนะนะสดๆบทไม่มี เดี๋ยวแท็กให้เดี๋ยวแท็กให้รับรองอยู่กับคนนี้ไม่เหงาแน่หลวงปู่เข้ม
อื ม
ก็คือเข้ม
อ๋อเอาเอา
เข้มรีบมาตอบเลยจ้า
จ้า
พี่สาวบอกเลยครับน่าจะปวดหัวแทน
เอา
นี่แหละ คุณมองไงครับ
มันก็เป็นการหยอกล้อในฐานะเพื่อนร่วมวงการแหละ
ใช่ ใช่อันเนี้ยเศร้าไงคือเฮ้ยสุดท้ายสุดท้ายเนี่ยมีใจหรือเปล่า
เออ ครับ ก็ยังไม่รู้
ก็เหมือน เหมือนจะหยอกล้อก็อะแต่แต่ผมว่าคงยังยังไม่ได้ขนาดนั้น
ครับผม
แต่อย่างน้อยๆเขาก็พร้อมหยอกล้อแล้วก็ เข้มก็คงจะสานต่อแต่ตอนนั้นมันมาคั่นรายการด้วยเข้มมุกดา
อืม ครับ อ่า
อ่ะแต่ตอนนี้ว่างๆแล้วต้องกลับไป
อ่า
กลับไปให้นิวหนวด
เออ
ให้นิวหนวดช่วยหน่อย
อ่า
นะครับ
ยังไง
คือเข้มต้องกล้าจีบฐิสาเพราะฐิสาไม่แสดงออกก่อนแน่นอน
อาจารย์ก็เชียร์จังเลยนะเนี่ยให้เข้มไปจีบวิสาเนี่ย
อ้าว ก็ผมอยากให้จีบอะคุณมีอะไรหรือเปล่า
อ่าโอเค ไม่มีไม่มีแต่ผมก็ชอบวิสาไง
เออ เจ็บจากมุกดาจะเจ็บอีกก็ไม่ตาย
โอ้โห
และฐิสาได้ปวดหัวแน่ๆครับฐิสาพร้อมจะรับความปวดหัวนี้หรือเปล่า
เออ
แต่ความปวดหัวก็จะเปลี่ยนเป็นรักได้นะครับ
เอ้ย
เอ้ย
ยังไงฮะอาจารย์
ก็นั่นแหละผมก็คิดว่าเราไม่รู้หรอกว่าจะมีใจหรือเปล่าแต่ผมว่าเราก็ต้องลองดูแล้วผมว่ามีโอกาสนะเพียงแต่ว่า
ครับ อืม ครับ
เจอกับผู้หญิงที่อนุรักษ์นิยมเนี่ยมันก็ต้อง
เหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อย
เหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อยแต่ผมว่านะ จะเจอแบบมุกดาก็เหนื่อย ดูเหมือนจะนั่นแต่ก็ใจแข็งไง
เออเออ
แต่ฐิสาเนี่ยผมว่า ไปเรื่อยๆดีกว่า
อืมอืม
ไปเรื่อยๆแล้วก็แบบไม่ต้องไปหวังว่าจะต้องได้ไม่ได้ไงแต่อย่างน้อยดูแลเป็นพี่สาว
อืมอืม อืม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 
ไปก่อนก็ได้ไง ผมเชื่อมุกพี่สาวนะ
อ่า
ไปก่อนคือบางคนก็มองว่าถ้าจีบก็จีบไปเลยอย่าให้เป็นพี่สาวเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าจีบไม่ได้อีกเลยแต่ผมมองว่าอย่างเคสฐิสาเนี่ย
อืม อืม อืมอืม
อาจจะต้องแบบว่าเหมือนกับแบบสร้างความสนิทชิดเชื้อก่อนไง
คือเข้าไปสนิทก่อนส่วนจะคิดแบบพี่สาวหรือคิดแบบคู่รักเนี่ยก็ปล่อยให้เคมีมัน
ถูกต้อง
มันดำเนินกันไป
ถูกต้อง
ครับ
แต่ คือถามว่าเข้มจะเจ็บอีกไหมก็ไม่เป็นไร
ครับ แล้วผู้ชายมันเจ็บได้อยู่แล้ว
คือ อย่าอย่าไปวิเคราะห์ถึงขนาดว่ามีใจให้กันหรือเปล่าไงแต่แต่ผมมองว่าบางครั้งเนี่ยคนเรามันกลัวความเจ็บปวดไง
ครับ อืม
เข้มจะไปจีบก็วิเคราะห์ให้เขาจะชอบหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็เลยมองว่าถ้าเกิดเข้มคิดมากนะเข้มก็เป็นแบบพี่สาวไปก่อน
อืม
นะไปให้เขาปลอบใจหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
นะแต่แน่นอนแต่ฐิสาก็อาจจะตั้งการ์ดอยู่เหมือนกันเพราะว่าอาจจะแบบว่าเหมือนระวังตัวไง
อืมอืมอืม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติก็ไม่เป็นไรก็ต้องหน้าด้านไป
อืม อืมอืมอืม
หรือไม่งั้นก็ต้องหาตัวช่วยนะอย่างนิวหนวดหรือใครๆเงี้ย
อืม <laughs> นิวหนวดนิวหนวด
หรืออย่างป้าเมย์เออให้ป้าเมย์ช่วยเชียร์ไม่ใช่ป้าเมย์ย่าย่าเขาเรียกย่าหรือยายอ่ะเมย์อ่ะเออแต่ผมชอบคนนี้นะเมย์ถึงแม้จะอายุเยอะแต่ว่า
ป้าเมย์ป้าเมย์ป้าเมย์ก็เชียร์ ย่าเมย์ อืม อืม
ผมว่าสวยนะ
อืมอืม
นั่นแหละก็ต้องให้ตัวช่วยครับ
ครับ
ผมว่าตัวช่วยนี่สำคัญนะ
สำคัญสำคัญ
เผลอๆมุกดาจะมาช่วยด้วย
อืมอืมอืม
นะแต่ว่าโอเค อาจารย์พูดมาก็ดีไง
อืม
แฟนคลับอาจจะรำคาญผมไม่ทำไมเชียร์จัง
อ่าผมก็ต้องมองในมุมมองแฟนคลับด้วย
แต่ผมอยากเชียร์ไง แล้วคุณไม่มองในมุมมองว่าเราจะต้องได้ได้ยอดด้วย
ไอ้ยอันนี้แล้วแต่ฟ้ากำหนดแล้วเรา
ก็รู้ไงแต่หมายถึงว่าก็เนี่ยเราก็ต้อง
อาจารย์เคยได้ยินเปล่าการกระทำเป็นเรื่องของมนุษย์ความสำเร็จเป็นเรื่องของฟ้า
โอเค คืออย่างนี้ก็กระแสดีเราทำแล้วได้ยอดเราก็ทำต่อไง
อ่า
เราก็ทำรัวๆเราก็เจาะรายละเอียดไงแล้ว
อืม
หนึ่งก็เพื่อ support แฟนคลับด้วยแฟนคลับก็อาจจะอยากได้คลิปเหมือนผมผมก็เป็นนะสมมติผมดูช่องหนึ่งอยู่เนี่ยนะ ผมก็จะมองแต่สิ่งที่ผมอยากจะดูเว้ย
ครับ
และไอ้ช่องหลายช่องมันก็จะน่าจะเอาสิ่งที่ผมไม่อยากจะดูไง
อืม
อาจจะเพราะว่ามันกระจายความเสี่ยงหรือทำให้หลากหลายไงแต่ความจริงความอยากของคนเราไม่มีจำกัดเว้ย
อืม เออ
ช่องช่องหนึ่งเนี่ยอย่างเช่นโอ้ยมีหลายช่องที่ผมดูนะ ผมจะดูเนื้อหามันแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
ไม่เซ็งมาละ กดแจ้งเตือนมันก็แจ้งเตือนมาแต่อะไรที่ผมไม่ดูอ่ะ
ครับ ครับ
อาจารย์เพราะงั้นเนี่ยผมทำให้ฉ่ำปอดไปเลยครับ
ครับผม
แฟนคลับเข้มฐิสา
ครับครับ
เข้มมุกดาเข้ามาเลย
โอเคครับผม
นะ นี่แหละคือ สิ่งที่ผมอยากจะ วิเคราะห์นะคือสรุปก็คือไม่ต้องไปวิเคราะห์ว่ามีใจหรือเปล่า
ครับผม ทำไปเลยครับ
เพราะอันนั้นเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามีหรือเปล่าแล้วก็
Just do it
ใช้คำว่าอะไรอะ
Just do it
ต่อให้รู้อะต่อให้ผมรู้เราๆอะคุณดูดิหลายครั้งนะเว้ย
อืม
เรารู้สึกว่าคนนี้น่าจะชอบหรือว่าเรารู้สึกผู้หญิงชอบสุดท้ายอาจจะเพราะเหตุปัจจัยบางอย่างอะดิวล่มหรือจีบไม่ติดซะอย่างนั้นเลยไงเพราะงั้นเนี่ยขนาดเขามั่นใจขนาดนั้นหลายคู่ที่มันดูเหมือนจะ นั่นสุดท้ายมันก็มีอะไรบางอย่างมาขัดขวางไง ใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ย
ครับ
คุณไม่ต้องไปกลัวความล้มเหลวโอกาสสำเร็จแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลุยเลย
ครับผม
แล้วผมเชื่อว่า เดี๋ยวจะดูคลิปต่อมานะครับ
ครับ
ฐิสาเป็นแสงสว่างในชีวิตเข้ม
โอเค
เพราะฉะนั้นนะผมเชื่อเรื่องนี้ดังนั้นเนี่ย คุณไม่ต้องไปกลัว
ครับผม
นะ จีบไม่ติดผมว่าเข้มจะได้อะไรดีๆกลับมาทั้งบทเรียนทั้งความฟินหรืออื่นๆนะเข้มลุยเลยนะครับแต่ผมย้ำอีกคำหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ย้ำย้ำย้ำถ้าเกิดว่าเข้มไม่กล้าจีบฐิสา ไม่ใช่ความผิดเข้มแต่เป็นความผิดของแฟนคลับที่ไม่ยอมเชียร์เพราะเข้มต้องอาศัยแรงลมเอาจริงๆเข้มมันกลัวมันต้องอาศัยแรงลมเพราะงั้นเนี่ยแฟนคลับจะต้องบิวกระแสขึ้นมานะครับ
ครับ อืม ครับ
ผมแต่คนก็จะมองว่าเอ๊ะมันไม่มีใครบิวกระแสไม่เกิดคุณแชร์คลิปเราสิ เอาจริงๆจริงๆผมเชื่อนะคุณ
ครับผมครับผม
แชร์คลิปเราอันนี้ผมไม่ได้หวังผลประโยชน์ส่วนตัวนะเพราะว่า
ครับ
ก่อนหน้านี้ผมบอกให้คุณแชร์หลายทีคุณก็อาจจะช่วยแชร์ส่วนหนึ่งแต่ยอดมันก็ไม่ได้เยอะ
เออ
แต่อันนี้ผมหวังประโยชน์ส่วนคนที่จะเชียร์เข้มฐิสาอันนี้จริงๆนะอันนี้พูดจริงๆนะ
ครับ
คุณก็รู้ว่าผมทำมาถึงแม้ผมจะบอกตรงนั้นนะ แต่ว่าพอมันไม่ได้ผมก็ช่างมันไม่เป็นไรผมก็ต้องพูดไปก่อนไงแต่เคสเนี้ยถ้าอยากจะได้ผมว่าก็ต้องลงมือนะครับ
ครับ ครับ
นะครับปอบอลเห็นด้วยไหม
ครับเห็นด้วยครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ